เที่ยวทริปต่างประเทศครั้งแรก เอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายคือมีอะไรบ้าง และการไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ย เราควรจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> Hi สวัสดีค่ะ แม่พลอยเองกับคุณแม่มีเรื่องเล่านะคะ อันนี้จะเป็น EP ที่เราทำย้อนหลังให้ทุกคนได้ฟังนะคะสำหรับการไปเที่ยวทริปต่างประเทศครั้งแรก ต้องบอกก่อนว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่การเตรียมเอกสาร การทำพาสปอร์ตอะไรใด ๆ ทั้งหมดทั้งมวล ซึ่งจริงๆอะว่าจะทำนานแล้ว แต่ก็คือไม่มีเวลาได้ทำนะคะ แต่ว่าเรื่องของการทำพาสปอร์ตเนี่ย ถ้าเกิดใครอยากรู้ in detail แบบลึกๆ แบบจัดเต็มจัดแน่น รวมถึงแบบภาพของพร้อมอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เดี๋ยวให้ไปย้อนดูที่ในคลิปของkanploiandthebaby ได้เลยนะคะ ในเพจของกันเองนะคะ หรือว่าวันนี้แม่ก็จะทำสรุปให้ฟังแบบใจความสั้นๆสำคัญง่ายๆนะคะว่าเอกสารที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายคือมีอะไรบ้าง และการไปเที่ยวครั้งหนึ่งเนี่ยเราควรจะต้องเตรียมอะไรบ้างคะเดี๋ยวแยกเป็นหัวข้อหัวข้อไป เดี๋ยวเริ่มกันที่การทำพาสปอร์ตก่อนเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกก่อนว่าการทำพาสปอร์ตเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะทุกคน แล้วก็เขามีการจองออนไลน์แบบล่วงหน้า แม่แนะนำนะ เพราะว่าแม่รู้สึกว่ามันสามารถเลือกเวลาได้ แล้วเราก็จะได้กำหนดตัวเองด้วยว่าเราจะไปถึงเมื่อไหร่ยังไง แล้วเรารู้สึกว่าพอไปถึงน่ะ ถ้าเกิดมันเป็นคิวที่เราจองไว้อย่างเงี้ย มันก็จะสามารถเข้าไปตามช่องต่างๆ และทำพิธีการต่างๆของเขาเนี่ยได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเขาจะมีการเปิดให้จองแบบทุก 15 นาทีอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เช่น 10 โมง 10 โมง 15 10 โมงครึ่งอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะมีคิวบอกเลยนะว่า ตอนเวลานี้ เหลือคิวกี่คนกี่คนอะไรเงี้ย เราก็จะได้ดูได้แล้วว่า เฮ้ย ช่วงนี้คนจองเยอะอ่ะ อาจจะคนแน่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เอาง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าอยากให้คนน้อยอ่ะ ต้องไปวันธรรมดา แต่ก็เข้าใจนะแม่ๆบางคนก็คือทำงานใช่ไหม ก็คือต้องไปวันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย แม่คิดว่าน่าจะมีที่ห้างมาบุญครอง อันนี้ไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวขอไปเช็คข้อมูลกันอีกทีแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดใครที่จะไปวันเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเวลาช่วงแบบว่ากลางวันหรืออะไรเงี้ย คนก็จะค่อนข้างน้อยหน่อย ก็คือเลือกได้ตามที่พลอยแจ้ง หรือบางคนไม่สะดวกจะจองออนไลน์หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถ walk in ได้เหมือนกัน เอาตามสะดวกเลย แต่สำหรับแม่คิดว่าถ้ามีเบบีไปด้วย จองเถอะจ้ะ ง่ายๆ แค่เข้าเว็บไซต์ตามนี้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลย พอไปถึงนะคะ เราก็ทำพาสปอร์ตใช่ไหมของเบบี เอกสารที่ต้องเตรียมก็คือสูติบัตรตัวจริงนะคะ ย้ำว่าต้องเป็นตัวจริงนะคะ แต่ถ้าเกิดแม่ๆคนไหน เฮ้ย เอาเป็นแบบถ่ายเอกสารไปได้ไหม ถามว่าได้ไหม ได้ แต่มันต้องมีการรับรองจากราชการ ซึ่งมันก็ยุ่งยากอีกว่ามันเป็น สำเนาถูกต้องแบบถูกต้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้ามีตัวจริงก็คือถือเป็นตัวจริงไปนะจ๊ะสำหรับ baby นะแต่ถ้าเกิดสมมติเด็กที่อายุ7ขวบขึ้นไปอย่างเงี้ยมีบัตรประชาชนก็ถือบัตรประชาชนแทนไปได้เลยนะคะและที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยทั้งคู่พร้อมกับบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก็คือจะง่ายมากๆไม่ต้องเตรียมอะไรให้วุ่นวายแล้วก็แค่ไปยื่นแล้วก็แสดงตัวตนว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นเองนะคะ พอเสร็จปุ๊บเรายื่นคิวได้แล้วปุ๊บเราก็จะเข้าไปส่วนของข้างในพอเข้าไปข้างในปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มจากการวัดส่วนสูงใช่ไหมแต่ถ้าเบบียังยืนไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถแจ้งได้ว่าเอ้ยส่วนสูงล่าสุดเนี่ยเท่าไหร่หรือเขาจะมีเป็นแบบสายวัดมาวัดให้ก็แล้วแต่นะคะก็สำหรับพร้อมก็คือเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาก็เลยรู้ว่าส่วนสูงเท่าไหร่ก็คือแจ้งพี่เจ้าหน้าที่ไปพอเสร็จปุ๊บก็ถึงเวลาที่เข้าช่องเลยทุกคนคือไม่ได้รอคิวอะไรนานเลยแต่วันนั้นเนี่ยที่มันนานเพราะว่าพวกพลอยอะไปทำกันทั้งบ้านเลยเพราะกะว่าเฮ้ยจะได้แบบไปครั้งเดียวจะได้ทำพร้อมกันหมดเลยเพราะว่าเราเพิ่งเห็นว่าเขาจะมีการปรับจากพาสปอร์ต5ปีเป็นพาสปอร์ต10ปีใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่า baby จะทำได้แบบ10ปีเหมือนกันสรุปว่า baby สามารถทำได้แค่5ปีนะคะสุดท้ายยังไงพอจบ5ปีเราก็ต้องพาลูกไปทำใหม่อยู่ดีแต่พวกพลอยก็คือไหนๆไปแล้วก็เลยทำแบบ10ปีไปเลยนะคะก็ค่าใช้จ่ายของแบบ5ปีกับ10ปีเนี้ยก็ต่างกันนะคะโดยที่5ปีเนี่ยจะอยู่ที่ค่าธรรมเนียม 1,000 บาทส่วน10ปีนะคะค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ 1,500 บาทถ้าเรามาคิดถึงความคุ้มแล้วว่าถ้าเราจะต้องเดินทางอยู่แล้วหรือเป็นคนที่แบบท่องเที่ยวบ่อยอยู่แล้วทำ10ปีไปเลยก็เหมือน save เงินไปได้อีก500บาทใช่ไหมถ้าเรามาทำแบบ5ปี5ปีก็เท่ากับเสียไป 2,000 แต่อันนี้คือเสียแค่ 1,500 ก็ถือว่าคุ้มแล้วก็ไม่ต้องมาบ่อยๆและเอกสารของเราก็สามารถเก็บข้อมูลได้ด้วยว่าเฮ้ยเราไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนมาบ้างแม่ก็ว่าดีนะสำหรับ10ปีเนาะแต่สำหรับเบบีก็ไม่เป็นไรค่ะได้5ปีนะคะก็คือก็เลือกรับเองหรือว่าเราจะเป็นจัดส่งไปรษณีย์นะคะคือถ้ารับเองก็คือเหมือนเราแบบต้องใช้ด่วนอะไรเงี้ยมันก็จะเสร็จภายในแบบ 1-2 วันแหละหรือว่าถ้าเกิดเป็นส่งไปรษณีย์เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะบอกไว้ว่า 5-7 วันทำการแต่ว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้คือความรวดเร็วแบบเร็วมากๆเลยอย่างของพลอยของพร้อมของกันเนี่ยได้แบบภายในแบบ3วันหลังจากที่ทำอ่ะคือส่งมาถึงบ้านเร็วมากๆนะคะก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ไม่ได้ยากเลยแล้วตอนที่ถ่ายเนี่ยก็คือตอนที่ทำเนี่ยก็คือถ่ายรูปกันแบบเร็วมากคือแม่เนี่ยถ่ายไป2แชะพ่อถ่าย1แชะจบหล่อสวยคือเรียบร้อยส่วนเบบีอาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่นิ่งมากเราก็ต้องมีการอุ้มเขาโดยการอุ้มเบี่ยงเบี่ยงอย่างนี้นะคะแล้วก็ให้เขามองไปที่แบบกล้องซึ่งพร้อมก็ถ่ายไปน่าจะประมาณเกือบ10แชะได้อะเพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นะคะแต่สุดท้ายก็ได้รูปออกมาที่น่ารักถึงแม่ขึ้นแปะให้ดู อ่ะก็พอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางและเดี๋ยวแม่ว่าคลิปนี้มันอาจจะยาวไป เอาเป็นว่าสรุปว่าการขอพาสปอร์ตไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ แค่เตรียมเอกสารไปให้ครบอย่างที่แม่บอก แล้วก็เตรียมสตางค์ไปให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็สะดวกเมื่อก่อนคือต้องเป็นแบบถือเงินสดไป เดี๋ยวนี้เขาแบบมี QR code ให้สามารถจ่ายผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็สะดวกมากๆเอาละค่ะสำหรับ EP นี้ก็เท่านี้เดี๋ยว EP หน้าแม่จะมาบอกว่าการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราต้องเตรียมอะไรขึ้นไปบ้างนะคะ ขึ้นเครื่องต้องเตรียมอะไรสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวแม่จะมาบอกใน EP หน้าค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
Boom. Wow. Stop.
คุณแม่มีเรื่องเล่าพลอยเอง <laughs> บาย